พันนะครับท่านต้องเข้าใจคำว่าดูเลขคนเป็นพันนะครับ จะให้โทษใจทางเพศก็เป็นไปไม่ได้ นะครับ บางทีแกนนำเขาอาจจะพูดบ้านแต่สำหรับพวกมันนะครับใจดีแต่ไม่ไม่ว่านครับเพราะเราต้องเข้าใจกันเราทำงานเป็นทีม นะครับ ให้พี่น้องเข้าแถวให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวนักข่าวสัมผัสทนาย นะครับสัมผัสแกนนำต่างๆชี้แจงเรื่องข้อกฎหมาย อันนั้นจึงพี่น้องจะแยะยายรับ ไปที่รถข้อสาร
ก็ยุดก่อนเลย
หยุดแล้วมันไม่เคยตั้งมา
เออไป
แล้วแล้วแล้วมีใครยังอยู่ข้างในเหรอ
แล้วกันเรามาอยู่ตรงนี้เดียวมันเข้ามาเม็ดแต่มันจำคิดเลยเลย
ยังยังมี ยังมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยเดี๋ยวรถแมคโครทำห้านวุ้ง
อ๋อรถรถ
ป่าไม้นี่โอ้
ประมาณแปดร้อยว่าราย
ค่ะ
เขาเขาคิดเขาอยากเขา เขาคิดของของชาวบ้านไป เก้าพันว่ารายนี่ที่แข็งนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ยกฟอง นี่คือประเด็นหลักเลยตามเอกสารที่ผู้ปกครองมีหมด
แล้วแล้วถึงวันนี้ที่เรารวมตัวกัน
รวมตัวกันคือมาประท้วงเรียกร้องให้เขาอย่าอย่าอย่าปลูกป่านี่
อ่า
เขาจะเอาที่มาปลูกป่าเขาว่าศาลปกครองพิพากษามาแล้วเมื่อวันที่สิบสามมิถุนาที่ผ่านมานี่แหละเดือนหนึ่งสิบวันแล้วพิพากษาให้นำมาที่ดินมาจัดสรรให้คนจนผู้ยากไร้คนละ ไม่น้อยกว่าสิบไร่ นี่มาปลูกป่านี่ผมยื่นศาลปกครองเลยนะคัดค้านไปวันที่หนึ่งกรกฎาคม
เรายื่นคัดค้านไปแล้ว
ยื่นคัดค้านแต่ว่าวันที่สิบสามนี่จะรู้เลยเพราะว่าศาลปกครองให้โอกาสให้เขาชี้แจง ชี้แจงไปในวันที่สิบสามนี่แหละ
ค่ะ
ภายในสองเดือนชี้แจงนับจากวันวันที่สิบสามมาจนถึงวันที่เอ่อสิบสามมิถุนายนจนถึงสิบสามสิงหา แล้วก็รีบล้มเหลือเกินวันนั้นผมไปยื่นหนังสือเขา
อันนี้คือเราก็เลยไม่เห็นด้วยแล้วก็เราขอ
ไม่เห็นด้วย
ขอให้ระงับการโค่นล้มปาล์มจุดนี้ก่อน
อืมโดนล้มปาล์มผมบอกว่าให้หยุดก่อนได้ไหมคอยคำคำสั่งศาลวันที่สิบสามนี่แหละ
ค่ะ
เราไม่ใช่ดื้อรั้นอะไรเราก็ว่าขอหยุดก่อนได้ไหมอ่ะพี่วันที่สิบสามอ่าสิงหานี่แหละศาลปกครองจะสั่งยังไงก็ว่ากันไปในชั้นบังคับคดีเขาเรียกว่า ถ้ามันชอบด้วยกฎหมายต้องบอกเลยว่าผมต้องล้มด้วยกฎหมายนั้นโครงการนั้นบทบัญญัตินั้นว่ากันไปเอกสารก็มาชี้แจงกัน
ค่ะ
มันว่าผมนายสั่ง โอ้มั่วใหญ่เลยพวกนี้ ชาวบ้านเลยมาเรียกร้องวันนี้ ที่มันล้มแป๊บเดียววันเดียวดู ประมาณสักกี่ร้อย
ที่ที่ที่รอ
สี่ร้อยคนได้
ที่ห้าร้อยคนประมาณห้าร้อย
ประมาณสี่ร้อยมาจาก
สี่ร้อยถึงห้าร้อยคน
มามาจากไหนบ้างนอกพื้นที่กับในพื้นที่มีไหม
ปลายพระยากับมาส่วนมากก็มาจากใน
ปลายพระยา
อำเภอใกล้เคียงครับ
พื้นที่จังหวัดกระบี่ครับ
อำเภอใกล้เคียงในจังหวัดกระบี่
มี มีเหนือคลองบ้าง
แต่ว่านี่ทางเจ้านี้เจ้าหน้าที่ได้ได้มาเจอพวกเราหรือยังหรือว่ายังไม่มี
ยังครับยังยัง
มีแต่ฝ่ายปกครองนะ
รอรอ ฝ่ายปกครองมาแล้ว
ฝ่ายปกครองมาแล้ว
ครับ
เบื้องต้นยังไงบ้างคะ
ก็ขออยู่ชั่วคราวในพื้นที่ เพื่อรอรอให้รัฐเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ใหม่
อันนี้ทางเราขอ
ครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตอบรับยังไงบ้างคะ
ก็เขาก็โอเคครับ
ก็รับไปแล้ว
คือคือคือทางเราบอกฝ่ายปกครองว่าโอเคเราเราเรา
เราแค่มารอเจ้าหน้าที่เพื่อ
เรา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 ให้ทางฝ่ายปกครองเป็นคนประสานทาง
ตรวจ
อ่าต้นสังกัดของอ่าทาง
ผู้ว่า ผู้ว่าสั่ง
ป่าไม้เนี่ยให้มาชี้แจงกับเรา ทางทางฝ่ายปกครองก็โอเคเขาก็รับเรื่องไปให้
ก็รับทราบ
คือคุณคุณมนตรีก็ยื่นเมื่อวานแต่ผมก็ยื่นเมื่อสามวันก่อนทีแล้วครั้งหนึ่งแล้วไปยื่นเรื่องตอนนี้ว่าเขาให้มาปลูกป่าให้จัดสรรไม่ใช่มาปลูกป่ายื่นทิ้งแล้วเมื่อสามสี่วันก่อน
ค่ะ ค่ะ
คุณมนตรีลูกรามก็ยื่นเมื่อวานเขาเฉยทุกอย่างเฉย เราจริงๆเราไม่อยากมาตอนนี้นะครับเราเอาคำพิพากษาเป็นหลักแต่นี่มันทำแบบว่าเกินไปเรามาเรียกร้องในแปลงเลย
ค่ะ
แต่ป่าไม้ก็รับปากว่าประมาณสองวันนะครับอีกสองวัน
ออกอีกสองวันจะดำเนินการ
เข้ามาดำเนินการครับ
ว่าจะยุติการ
เข้ามาสอบพื้นที่
อ๋อก็คือช่วงนี้เราเราขอให้ทางเจ้าหน้าที่นี่คือระงับการโค่นล้มปาล์มจุดนี้ก่อน
แล้วก็ทำคำสั่ง ครับ
แล้วก็ขอให้ตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้ก่อน
ครับ
แต่ผมนี่มาดูแล
ฝ่ายปฏิบัติอะ
ความปลอดภัยของการปฏิบัติของรถที่เขาทำนะ ให้เรียบร้อยไปตามทีวาที่กำหนดไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลเพราะรับสั่งจากนายอ่าผมก็ดูแลอย่างเนี้ย พอดีแมคโครเจ้าของแมคโครไอ้คุณกับแมคโครบอกว่ามีคนมาสั่งหยุดผมว่าไม่มีใครไม่มีคนมาสั่งหยุด นะ
ค่ะ
เนี่ยไอ้ตามตามปกติไปผมก็ต้องมาใช่ไหมเพราะว่าไอ้ไอ้คุณกับแมคโครโทรบอกผมใช่ไหม ผมก็ต้องมาดูแลเขาผมมาดูก็ไม่มีใครอ่ะที่ขวางอ่ะเขามามุงดูอาจจะเขามาดูดูแมคโครอะไรก็ผมก็ไม่รู้ใช่ไหม ข้างบนเนาะ
ครับ
ใช่ไหมนายเขารับนโยบายอ่ะยังไงก็นะ
ค่ะ
รับนโยบายก็ เขาจะว่าไงก็คือเขาสั่งมาผมก็ทำชอบด้วยกฎหมายไม่ใช่สั่งผิดนะ
ครับ
เขาสั่งด้วยชอบด้วยกฎหมาย
ใช่ชอบด้วยกฎหมาย
ผมทำ
เราก็ปฏิบัติตามหน้าที่
แต่แต่หน้านี่กับ เขาก็มีแค่นี้
ครับผม
ครับ
รู้จักกันดีเจอกันบ่อย
ครับผม <laughs> ประพวกกันประพวกกันอย่าคิดข้าเสียงเลยมีข้าวเลย
ไม่เจอกันเลยนี่นะนี่นะ
เดี๋ยวนะ จนเมียนจนเมียนเพื่อนก็ไม่เพื่อนด้วย
ดำเนินการสั่งให้ ทางผู้ กำลังทำงานสับหรือว่าล้มต้นปาล์มเนี่ยได้หยุดการทำงานได้นะคะเพราะว่ามีคำสั่งมาให้ดำเนินการเช่นนั้นนะคะทาง ของบริษัทที่ก่อนหน้านี้เคยมีสัมปทานแต่ตอนนี้ซึ่งหมดสัมปทานแล้วก็กลายเป็นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยมีการคัดค้านนะคะท่านผู้ชม ว่าตรงนี้อยากให้ยุติการโค่นล้มปาล์มไปก่อนนะ นี้อันนี้ทางทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเรียกร้องขอให้ยุติการทำงานของแมคโครก่อนนะคะหรือว่ายุติการโค่นล้มปาล์มแปลงนี้ก่อนรอการตรวจสอบ แต่ว่าทางเจ้านี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้ขออภัยค่ะทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เข้ามาดูแลเบื้องต้นนี้ก็ท่านได้แจ้งว่า ทางเขาไม่สามารถดำเนินการสั่งคำสั่งนี้ได้เนื่องจากรับคำสั่งมาอีกทีนะคะว่าต้องดำเนินการใน
ศาลมีคำสั่งสูงสุดให้พวกคุณกระจายให้พี่น้องประชาชนในหนึ่งร้อยแปดสิบวันคำถามจากพวกเราที่เป็นประชาชนคือ หกสิบวันที่ผ่านมาคุณทำอะไรคะ
เขาต้องถามที่เขารายงานสำนักรายงานเขารายงานศาลหมดแต่เขาไม่รายงานเขา
อืม
เขารายงานแบบเขาไม่รายงานก็ไป
แต่เท่าที่เราติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นทางพี่ทนายชูวงศ์หรือพี่หมีนะคะหรือว่าพวกแกนนำของพวกเราเนี่ยเวลาที่เขาเอาไปยื่นหนังสือเนี่ยค่ะเราไม่เคยได้รับการตอบรับจากภาครัฐเลย
มันเละแต่นะ เขาเสนอทุกอย่างอะผมไม่จะไปคุยไอ้โลกโลก
หนูเข้าใจพี่นะเพราะว่าพี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลแต่
ใช่
เจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่สูงสุดของป่าไม้เนี่ยค่ะเมื่อวานเราก็
คนคนเจ้าของโครงการแล้วเขาทำเขาทำไปใครก็ไม่ไม่ทำก็ว่าไปตามตามรูปแบบเออนั่นแหละ
โอ้ เพราะฉะนั้นประชาชนต้องฟังนะคะเราต้องไปแจ้งจับนะคะอธิบดีกรมป่าไม้ที่ละเลยคำสั่งของศาลปกครองค่ะขอบคุณมากนะคะ
อยากให้ผู้ชุมนุมค่ะได้พูดถึงวันนี้เหตุการณ์วันนี้ที่เราได้รวมตัวกันที่นี่ค่ะ
ครับ
วัตถุประสงค์
เรื่องแรกคือกับเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดครับ แล้ว ศาลสั่งนะครับสิบเอ็ดแปลงในจังหวัดกระบี่ รวมพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่นะครับ เพื่อนำมาจัดสรรให้พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ครับ ส่วนแปลงนี้ครับแปลงที่ปลายพระยา ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะครับพื้นที่ทั้งหมดที่กาดยุทธตาลคือหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแปดพันไร่ครับ แต่ตอนนี้มาดูในแผนที่นะครับเช็ค ล่าสุดนะครับยังเหลือแค่เก้าพันกว่าไร่ ผมอยากให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่ว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดำเนินการในพื้นที่ตรวจสอบแปลงใหม่นะครับแล้วคำสั่งที่คำสั่งมา ไปตามป่าไม้ในพื้นที่นะครับเขาบอกว่า คำสั่งของอธิบดีป่าไม้นะครับ แต่ว่า พอไปที่ป่าไม้สิบสองนะครับไปขอหนังสือตัวนั้นนะครับที่ห้างนะครับ ไม่มีครับยังไม่มียังไม่มีปรากฏครับ เลย เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ครับ ส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดในจังหวัดกระบี่ครับเข้ามาดำเนินการสอบใหม่ ขอพื้นที่จริงนะครับที่ดำเนินการ จะล้มปาล์มเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ครับ และส่วนที่สองนะครับให้สอบเขตพื้นที่ทั้งหมดในในที่ดินแปลงนี้ครับว่ากี่ไร่กันแน่ที่เหลือนะครับ จริงๆหน้าที่โดยตรงครับป่าไม้ผู้รับผิดชอบนะครับ หนังสือไปยื่นสามหน่วยงานแล้วครับ ป่าไม้สิบสองนะครับผู้รับผิดชอบกระทรวงทรัพย์ทสชจังหวัดกระบี่ท่านผู้ว่านะครับ ยื่นไปเมื่อวานครับ ก็อยากให้ตรงนี้ครับให้หยุดการล้มก่อน อยากให้ บริสุทธิ์ใจนะครับคือพี่น้องเขาเขาก็เป็นห่วงว่าเออทำไม การยุทธสัมปทานเมื่อกี้มีคำสั่งมาแล้วนะครับ รายชื่อก็อยู่ที่ศูนย์รวมตามกระบี่ทั้งหมดครับผู้ยากไร้ แต่ไม่มีไม่ได้ดำเนินการจัดสรรเลย ผมว่าภาษีนะครับ ถ้าคิดว่าตอนนี้ให้ประชาชนเช่า คนละสิบไร่นะครับที่ทางศาลอ้างมานะครับว่าจัดให้พี่น้องผู้ยากไร้คนละสิบไร่คือเช่า ปีละร้อยบาทนะครับต่อไร่ พวกผมนะครับที่เข้ามาต่อสู้ตรงนี้ก็อยากให้ให้เป็นไปตามที่ว่ากระบวนการศาลนะครับ ป่าไม้นี่มีต้องมีหน้าที่ รับผิดชอบว่าจะเอาพื้นที่แปลงไหนก่อนเพื่อมาให้พี่น้องประชาชน ได้เช่านะครับ หรือรัฐจะว่าไงก็ อยากให้ทำเลยครับมันหลายปีครับรอกันมาสิบสองปีแล้วครับอีกเรื่องครับเ, เรื่องราวหมู่ที่แปดนะครับที่ชาวบ้านปลูก ต้นหมากแล้วก็ยางพาราครับ โดนล้มไปประมาณ สามสี่ แปลงครับ คือขัดกับมติคำสั่งคสช.นะครับ เมื่อคสช.ฉบับที่เลขที่นรนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า สามทับเก้า เจ็ดนะครับคำสั่งด่วนที่สุดวันที่สาม สามสิบพฤศจิกายนหกหนึ่งนะครับ นั่นคือรัฐบาลทำนะครับ แต่ว่าคำสั่งคือไม่ได้เกี่ยวพื้นที่ล้มปาล์มหรือพื้นที่ในในสวนปาล์มนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มมีโดมินีครับรอบแปลงนะครับดูในแผนที่ผมว่าน่าจะทำเป็นโดมินีประมาณสัก เกือบสองสามร้อยสองสามร้อยชื่อครับที่อยู่บริเวณรอบๆแปลงนะครับ ก็อยากเร่งด่วนนะครับ ฝากฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ไม่ว่าป่าไม้ก็ดีไม่ว่ากระทรวงทรัพย์ก็ดีนะครับไม่ว่าจะ ผู้ว่าจังหวัด ไม่ว่าอธิบดีที่ดินนะครับหรือว่าโทษนะครับอธิบดีป่าไม้กระทรวงทรัพย์นะครับ รัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีเสร็จจากนี้นะครับพวกผมก็ต้องเดินทางขึ้นไปยื่นหนังสือต่อนะครับตรงนี้ถ้าไม่มีผลภายในสิบห้าวันพวกผมก็ขึ้นไปที่กรุงเทพนะครับ อาจจะหลายกระทรวงนะครับอาจจะไปทุกกระทรวงที่มีที่ที่ที่ต้องยื่นนะครับ ครับผม ครับ
ค่ะเบื้องต้นค่ะถ้าสมมติว่าเราเรารวมตัวกันแบบนี้สมมติยังไม่มีการดำเนินการจากเจ้าหน้าที่หรือยังไม่มีการประสานงานใดๆนี่พวกเราจะปักหลักชุมนุมอยู่ที่นี่ก่อนใช่ไหมคะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ไม่มีทางเลือกครับเพราะอยากให้เขาสอบ ทุกอาจสอบในแปลงนะครับแล้วก็อยากให้ยุติการล้มปาล์มก่อนถ้า
ค่ะ ค่ะ
คำสั่งชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นที่ชัดเจนพวกผมก็มีปัญหาครับแต่ส่วนที่เหลือก็จัดให้ชาวบ้านบางส่วนก็ได้นะครับไม่มีปัญหา
ค่ะ